กราบสวัสดีและสวัสดีชายใจเกเรทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเองนายไก่ดำอยากเกเรคุณ วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Star the Universe แล้วก็มีโค้ดบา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 แปะไว้เนาะเออมีโค้ดอีกแล้ว เนี่ยช่วงนี้มีโค้ดนะ แต่ว่ากูก็ลืมใส่คลิปทุกทีมาแล้วเขาลองใส่หน่อยดิ โอ้ได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งไหนลองอีกสักโค้ดหนึ่ง ResetStats ช่างแม่งก่อน ResetStats ช่างแม่งก่อน ว้าวได้โอ้แสนหนึ่งเลยเหรอสุ่มผลได้ไหมอ่ะ โอเค เกมนี้เป็นเกม Minecraft ผสม <laughs> Minecraft ผสม Roblox นะ เออ Minecraft ผสม Roblox เป็นไงฮะโอ้ นะอันนี้ อันนี้ set spawn หาก่อน เฟิร์ฟนี่มีที่แบบอ่าซื้อผลไหมครับ นี่เปล่าวะ Random Haki Color แสดงว่าต้องมันมี Haki ด้วยเหรอวะ ว้าว นี่ไหม อันนี้มอนไหม Random Food หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนโอเค น่าจะอีกยาวไกล โอเค เรามาฟาร์มเวลก่อน อันนี้บอส bandit เวลสิบห้า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เวลหนึ่งนะเป็นน้องซีโร่ทูนะ โอเค quest หนึ่งได้สามร้อยบาทเนาะต่อย ต่อย ต่อย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมีการกระเด็น ฉันจะฆ่านายมันมันชื่อแบบอุ้ยอุ้ย noob noob นี่นะ นี่นะเฮ้อ ฆ่าอย่างชายชาตรีไหมตอนนี้มี point มีสองอ้าวเอาชิปแล้ว เดี๋ยวนะสองจริงเหรอวะ เดี๋ยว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 สองจริงเหรอสองนี่ลำบากชีวิตมากเลยนะ มันก็อัพได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเลยนะ ไม่ดาบก็ผลเลยนะ โอ้โหไม่ลำบากชีวิตมาก ไม่ใช่สามไม่ใช่สี่ <laughs> ไม่ใช่สามไม่ใช่สี่ point มันลำบากชีวิตมาก เฮ้อชายชาตรี แสดงว่าต้องหารครึ่งไหมอะ หารครึ่งเหรอแบบ เออ มันก็จะลำบากชีวิตกูอีก ลำบากชีวิตผู้เล่นนะฮะ มีสอง point มีหนึ่ง point ฮะ ถ้าหนึ่ง point แต่มันแบบเออ stack มันให้อัพแค่สองอย่างก็ไม่ว่านะ อันนี้มันมันอัพตั้งสี่อย่างนะ ฟึบฟึบมีมีผลเกิดเนาะเกมนี้มีแต่ผลแบบผลแบบซื้ออย่างเดียวเนาะโอเคโอเคโอ้โอ้โอ้เออตก ฟึบต่อยเฮืออุ้ยเวลหกเลยชายโอ้โหสิบเจ็ด point อะนะหกสองสิบสอง เอ๊ะ ถ้าหกสองถ้าสอง point มันก็จะสิบสองทำไมสิบสามสี่สิบห้าหกเจ็ดห้าสามเหรอ หกสามสิบแปดไม่ใช่ อ้อ สอง point แสดงว่า bug โอเคเข้าใจได้ แสดงว่ามันได้ครั้งละสาม point แต่ว่าเวลหนึ่งมันนับเป็นสอง point โอเค เราจะอัพสิ่งที่มีชื่อว่าเอ่อนี้ก่อนเนาะ defense แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้อ่าเราจะอัพแบบนี้เราจะไม่พึ่งหมัด เราจะไม่พึ่งบารมีบัตรนะครับผม เราจะอัพ defense ก่อน defense นำเลยนะ ซื้อดาบตรงไหนเขาถามก่อนเออหาที่ซื้อดาบแป๊บนึงเอาล่ะจากที่เราเดินรอบ map แล้วเดินรอบทวีปแล้วนะ ดาบไม่อยู่ไหนเลย หาดาบไม่เจอชิปแล้วไงกู โอเค ชิปแล้ว เอ่ออัพดาบไปแล้วอะ โอ้ shit โอ้ shit อัพดาบไปแล้วอะหาดาบไม่เจอด้วย ดาบนี่มันเดี๋ยวนะ ในตัวเกมไม่ อ๋อนี่ยังมีการบอก cutlass คาตานะจิตเตอร์ไพเปอร์แล้วก็ black blade โอเค ดาบจะประมาณนี้ สไตล์ก็มี โอเค โซ โซยูคาราเต้ โอเค แสดงว่าดาบมันก็ต้องน่าจะอยู่สักที่หนึ่งอะเนาะ แค่ไม่ใช่เกาะนี้อะต่อย ต่อย ต่อย ชึบอะต่อย โอ้ยโอ้ยโดนต่อยก่อน แอะกลับ ต่อย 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 อ่ะ เดี๋ยวมันอยู่เกาะไหนล่ะ ปกติดาบถ้าดาบเริ่มต้นมันต้องอยู่เกาะแรกนะเว้ย ข้าจะเปิดฮาคิสังเกต ปัง โอ้วิเกาะโอ้เดี๋ยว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 กูไม่เชื่อว่าเกมนี้เป็นคนเล่นน้อยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเกาะมันสวยจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดยเฉพาะเกาะน้ำแข็งเนี่ย เออเกาะน้ำแข็งเขาทำสวยอ่ะ ว้าว อันนี้เกมเกมเอ่อเกมคนเล่นน้อยนะ เกาะน้ำแข็งเขาทำสวยมากเลย เออ เนี่ย อันนี้คือสาเหตุนะฮะทำทำไมถึงคนเล่นน้อย ถ้าแบบเป็นเกมวันพีซทำไมแบบเป็นแนวฟาร์มเวลวันพีซเนี่ยทำทำไมคนเวลน้อย ชื่อไม่ตรงไม่ตรงไม่ใช่วันพีซนะฮะ Star Universe กูก็คิดว่า Undertale ไอ้เหี้ย อันนี้อะไรเอ่ย บอสอะไรเอ่ย บอสไหม เออ โกโลสกายเปีย อ๋อ ไปสกายเปียใช่ไหมสกายเปียใช่ แล้วกูควรไปซื้อดาบเกาะไหนครับพี่ กูควรไปซื้อดาบใช่ แต่กูไม่รู้ว่าไปซื้อเกาะไหนไง โอเค เดี๋ยวเราจะไปเกาะอะไรก่อนดี เกาะนี้ก่อน เกาะนี้น่า น่า น่าไปมากเลยสวยมาก เดี๋ยว เดี๋ยว time skip เอ่อ มาถึงแล้ว อ่ะ เออ มี shop อยู่ตรงนี้ อันนี้ที่อะไรเอ่ย ที่ซื้อหมัด buy คาตานะ อ่า นี่ไงหนึ่งหมื่นคาตานะ โอ้โห กูว่ายน้ำมานี่ไม่เสียดายชีวิต ไม่เสียดายที่ว่ายน้ำข้ามมา ตรงนี้เป็นเกาะอ่ะอุ้ยมันสวยมากนะเกาะนี้ ถ้ามีผลเกิดนี่แม่งโอ้โหดีมากเลย อ่า นี่มีเกาะมีบอส แล้วก็มีมอนน่าจะอยู่ทางนี้เนาะใช่ไหมมอนอยู่ทางนี้เปล่าวะ แดดนี่มันแดดช้านิดนึงเนาะ เออ ไม่มีมอนแฮะ แสดงว่าเกาะยังทำไม่เสร็จอะไรพวกนี้ไหม เอ่อ นี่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 มอนอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมีโซ เฮ้ย มีท่า มีท่า เยดโด มีท่า มันไม่มีบอก skill ไง มันแต่มันมีท่า โอเค ท่าล่องหน เวลหกสิบห้า ฉะนั้นเรากลับบ้านกันก่อนนะทุกคนนะ โอเค เรามาซื้อดาบได้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะฟาร์มเวลเอาผลกันนะทุกคน อาจจะนานนิดนึง ฉะนั้นไม่ใช่ อี พี นี้ถ้าคนกดไลค์ถึงสิบ ก็มาย้ำเตือนกูด้วยว่า มึงต้องอย่าลืมอัดเกมนู้นเกมนี้นะไอ้ชายอะไรประมาณนี้เนาะ เออ ดาบแม่งดีว่ะ ปิ้วอุ้ยดาบแม่งดีมาก แฟงฟง มี skill R ไหม Z X C ไม่มี มีแค่ E โอ้ฟัน โอ้โอ้โอ้เออ ฟัน ฟัน นี่เนี่ย โอ้โห โคตร โคตรโหดอ่ะ ดาบนี้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ฮาคิ ฮาคิซื้อจากไหน อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ โอเค ฟาร์มสักแป๊บหนึ่ง ตัด เดี๋ยว เดี๋ยวตัดกลับมาแล้วกันเนาะ เออ เฮ้ย เจอผลปีศาจ นั่ง นี่มันผล โอ้ แป๊บแป๊บ มันแปลกๆว่าผล ชื่อผลอะ มัน มัน มันสื่อถึงความเกลือเว้ย แต่ผลมันเกิดทั้งทีเราต้องแดกหน่อยละ เออ เฮ้ย ผมเจอผลฮะมง กูรู้ว่าผลอะไร ไม่ต้องพูด สปิน <laughs> ไม่ต้องพูด สปิน ไม่มี skill โจมตีนะฮะ บินได้ก็โอเคแล้วฮะ โอเค บินได้มึงก็โอเคแล้วกัน สองแสนห้าสุ่มผลได้ไม่เป็นไร เราตอนนี้เราแบบเออ อันนี้เป็นผลฟรีไงไม่ได้ซื้อ เออ ถ้าซื้อแม่งก็เศร้านิดๆนะ ถ้าได้เกลือมาก็เศร้านิดๆแต่วะ เออ ตอนนี้ก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อเนาะ เออ ได้ผลดีเฉย ได้ได้มันไม่ใช่ไม่เชิงดี ได้ผลเฉย แสดงว่าผลเกมนี้เกิดด้วยเหรอ เออ เฮ้ยเกมดีนี่เกมดี อุ้ย ระบบเนี่ยก็ถือว่าแบบไม่ไม่ช้าไปและเร็วไปเนาะการตบอ่ะ คือมอนมันเหมือนจะสวนได้บางครั้งแบบเราสามารถหลบได้ เออ เราสามารถหลบบอสได้ หรือถ้าไม่หลบมึงก็อยากโดนจังๆก็แล้วแต่มึงอะไรประมาณนี้เนาะ เออ คือหมัดที่มอนมันตบเรามามันก็หลบได้ เออ มันไม่เร็วไปเหมือน เออเออมันเรียกไงอะมันจะแบบบางเกมมันจะเร็วไปไง เออ อันนี้มันแบบ smooth smooth แม้จะ slow นิดนึงแบบเราเรากดคลิกประมาณร้อยครั้งมันอาจจะประมาณแบบมันต่อยประมาณสี่ครั้งอะไรก็ตามอ่ะนะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าดีนะเกมนี้ ปิ้วไปหนึ่งที เนี่ย โอ้โห ฟาร์มเวลง่ายมากเลย ฟาร์มเวลก็ง่าย ไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแม่งเวลแปดแล้วแต่ว่าตีอยู่นิดเดียวก็คือตอน stack เมื่อกี้เนาะที่มันแบบเอออยู่ๆมันไม่ มันไม่ทีละสามอ่ะ เมื่อกี้ตอนนั้นมันสองเนอะสองแล้วมันค่อยนี่ เดี๋ยวอัพดาบนำเลยนะ เพราะว่าดาบแม่งไอ้นี่กว่า โอเค ก็เกมนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่นี่เออผมนี่แต่อันนี้ไม่แน่ใจเกมคนไทยหรือเปล่านะแต่ว่าให้เก้าเลยแล้วกันเนาะเออ เราให้เก้าเลยฟึบปิ้วแล้วก็ เอฟ ซี ก็ตามผมมาอย่างรวดเร็วและทันใจมาก ปิ้วแล้วก็ปาดไม่ได้ยังยังคือเราไม่เสร็จปึ๊บปึ๊บโอ้ยเร็วมากเลยเออ การฟาร์มถือว่าดี ปิ้วบอสนี่ก็เกิดถือว่าเร็วอยู่นะเร็วอยู่เออบอส bandit แม้มันจะเป็นเวลสิบห้าน้อยๆก็ตามแต่ว่าเออโดยรวมถือว่าดีถือว่าดี อันนี้อันนี้ไม่ยังไม่แบบได้สังเกต bug อะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยเห็นนะ bug แบบเออจมน้ำตายอะไรไม่ยังไม่เห็นเออแต่ว่ากูขอทดสอบก่อนว่าวันพีซมันเป็นวันพีซของจริงหรือเปล่าโอเควันพีซของจริงนะครับ <laughs> วันพีซของจริงต้องสามารถลงน้ำแล้วตายหาได้นะฮะแต่กูรู้สึกแปลกๆว่าหลอดตรงนี้ป่ะมันมันมันคือหลอดอะไรอ๋อ stamina อย่าบอกนะว่าต้องอัพ mana ถึงจะเพิ่มไอ้เหี้ยกูไม่ได้สังเกตกูคิดว่าหลอด เอ็กซ์ พี สองอันเลยแล้วมันบ้าที่ไหนจะมีหลอด เอ็กซ์ พี สองอันวะ <laughs> เกมบ้าเนี่ยจะมีหลอด เอ็กซ์ พี สองอันวะไอ้เหี้ยกูคิดว่าหลอด เอ็กซ์ พี ไม่ใช่นี่บอสอะไรวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศะมึงเกิดตรงนี้เหรอน่าสนใจฟันวะมีความอดทนนิดนึงต้องมีความอดทนนิดนึง ความอดทนในการฟันฟาดกับมัน เออ ดีนะที่มอนมันไม่ไม่รีเวล เอออยากฆ่าอากาสะดูอะอากาสะฆ่าได้อะไร ปัญหามันคือกูฆ่าได้หรือเปล่า เวลตั้งห้าร้อย เวลตั้งห้าร้อยกูจะฆ่าได้หรือเปล่า ไม่รู้ ที่รู้เดี๋ยวฟาร์มก่อน ฝึกมีเป็นบอส มีบอสอากาสะด้วยไหมเฮ้ยอยากถ่ายรูปอะ <laughs> อยากถ่ายรูปกับบอสอากาสะอะไรประมาณนี้ ถ้าเอาจริงนะ ถ้าเราได้ผลดีกว่านี้แม่งจะ happy มากนะ แต่เสียดายได้กูรุ เออ ขอเออเพิ่ม stack ก่อนนะ โอ้ stack reset ฮะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ reset อ่า ถ้าตายแล้วฮะ ไอต้องอัพใหม่หมดเลยเนาะ โอเค ก่อนนี้ฟาร์มต่อไปจนถึงก่อนเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ด้วยรวมถือว่าดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะ ไม่ เราเราไม่มีอะไรมากแล้ว เพราะว่าเกมนี้ถือว่าโดยรวมดีนะ แต่ฟาร์มเวลน่าจะนานนิดนึง มันฟาร์มง่ายแต่น่าจะนานนิดนึง เพราะว่าคือเราก็ไม่รู้ไงแบบมันต้องเสียเวลาเดินทางว่าเออเกาะนี้ไปเกาะนู่นเกาะนู่นไปเกาะนั่น เราก็ไม่รู้ว่าเกาะไหนเนาะ อากาสะกูขอถ่ายรูปกับมึงแป๊บนึง โอ้โห แม่งแม่งเท่จังวะอากาสะกู ใช้ hand อ่ะใช้ hand ใช้ hand ใช้ hand สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เอ็กซ์ ดี นะครับ